พี่หมากในนั้นมันมีสัตว์ประหลาดหรือเปล่า
นี่อ้วนมาเร็ว
โอ้ยคิมกลัวคิมกลัว
นี่ไง
โอ๊ยพี่หมากต้นไม้โอ๊ยพันธุ์นี้หายากมากเลยคิมหามานานแล้วโอ๊ยมาแล้ว
โอ้ย นี่แหละครับผู้หญิงของผมรักธรรมชาติ อ้วนทำไรฮะ
ถูหาเลขไงพี่หมากเนี่ยงวดใหม่จะมาถึงแล้วนะงวดก่อนโดนกินหมดตัวเลยเนี่ย
อ้วน
โอ้จะมาแล้วจะมาแล้ว นี่ สาม
นี่แหละครับ ผู้หญิงของผม
สาม
เฮ้ยทำไรอ้วน
คำนวณเลขอยู่
คำนวณเลขอะไรอ่ะ
ก็ที่ได้อย่างในป่าไงพี่หมาก
นี่
ฮะ
พาไปเดินทัวร์ชมธรรมชาติไม่ได้ให้ไปส่องเลขน้องคิม
อีกไม่รู้ไปอีกผิดวัตถุประสงค์ไปอีกก็ใครจะไปรู้มันไม่ใช่ที่ที่คู่รักจะไปเดินกันไหมล่ะป่าเปิดใครจะไปรู้ล่ะ
คู่นี้เขาแปลกเนาะทำไมเขาไปหาออกเดทกันตามร้านอาหารโรงแรมหรูๆไปดินเนอร์ใต้แสงเทียน
ดูหนังอะไรเงี้ย ไม่
ทำไมไปเดิน
ก็ผู้ชายเขาเป็นคนรักป่ารักธรรมชาติคราวนี้เนี่ยเขาก็อยากให้ผู้หญิงได้ไปเห็นว่าเพราะอะไรเขาถึงได้รักป่าฉันไม่อยากจะพูดอะไรมากมายเธอดูจากที่ผู้หญิงพรรณนามาก็แล้วกันนะคะ
แบบนี้นี่เอง ถูก
นอกจากได้ประสบการณ์ใหม่ๆแบบที่ไม่เคยเจอมาได้ความทรงจำดีๆที่ไม่มีวันลืมก็คือได้มาสัมผัสและเห็นในสิ่งที่เขารักและเข้าใจว่าทำไมผู้ชายคนนี้ถึงรักป่าขนาดนี้ <coughs> ขอบคุณที่คอยดูแลไม่ห่างนะคะ
น่ารักนอกจากข้อความของคิมแล้วเนี่ย
ที่รู้สึกดีแล้วทางฝ่ายผู้ชายว่าไงบ้าง
ยังคงมี เขาก็ออกมาพูดเหมือนกันครับเขาบอกว่ามันสวยในแบบธรรมชาติของมัน
ว่าไง ค่ะ
เหมือนผู้หญิงที่เดินนำหน้าผมอยู่ในขณะนี้
นางไม้อะสิในป่าก็จะมีนางไม้เยอะกับคือเราไอ้ผีป่าบ้างอะไรบ้างเขาก็จะแปลงร่างให้สวย
เขาหมายถึงคิมเบอร์ลี่เอางี้ถ้าเกิดครั้งหน้าเขาไปกันอีกเนี่ยเราสองคนจะโหนเถาวัลย์ตามไปติดๆเถอะ
ขอไปด้วยได้ไหม ได้ไหมล่ะ
ถ้าหมากรักป่าเนี่ยลองมารักป่าเดียวกันบ้าง
จริงรู้สัตว์ป่าแบบนี้ก็ได้
จริง นะ
อย่างนี้เนาะไว้เจอกันคราวหน้านะคะ